ค่าคอม 2 วัน 40,000 เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับสำหรับคนที่อ่านหนังสือของโค้ชบีนะครับผมไม่อยากจะเชื่อแต่มันเป็นไปได้แล้ว แล้วไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนะครับ มีอีกเป็น 10 10 เป็นร้อยร้อยคนนะครับที่อ่านหนังสือของโค้ชบีแล้วได้ผลลัพธ์สุดยอดกันทั้งนั้นนะครับ เพราะหนังสือของโค้ชบีนะครับสอนให้คุณนะครับเริ่มหารายได้จาก TikTok เอาเรียกว่าเริ่มจากศูนย์กันเลยทีเดียว เริ่มจากว่าคุณสมัคร seller ยังไงนะครับติดตะกร้าหน้าช่องยังไง คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณจะหารายได้เสริมค่านายหน้า TikTok ได้นะเนี่ยคุณต้องติดตะกร้าสีเหลืองลงที่คลิปของคุณให้เป็นก่อนนะ ถ้าคุณยังทำตรงนี้ไม่เป็นนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะหารายได้จาก TikTok นั้นคือศูนย์เพราะฉะนั้นตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปเท่ากับประตูหารายได้ให้กับคุณ ถ้าคุณเล่น TikTok แล้วคุณอยากมีรายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุน ไม่รบกวนงานประจำนะครับมีรายได้เข้าเนี่ยตั้งแต่หลักพันจนบางคนหลักหมื่นและบางคนหลักแสนจากนายหน้า TikTok โดยที่ไม่ต้องมีสินค้าตัวเองในมือเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ต้องตอบแชทด้วยตัวเอง ไม่ต้องแพ็คของด้วยตัวเอง แต่มีรายได้เข้ารัวๆแบบที่โค้ชบียกตัวอย่างไป เมื่อข้างต้นคุณต้องซื้อหนังสือเล่มนี้เลยครับ หาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนครับ เป็นหนังสือที่โค้ชบีนี่แหละครับ เขียนเองกับมือนะครับ เป็นหนังสือที่สอนให้คุณเริ่มต้นหาเงินจาก TikTok นะครับ สอนให้คุณติดตะกร้าสีเหลืองเป็นพูดง่ายๆสอนให้คุณสร้างประตูหาเงินแหละครับจาก TikTok แล้วหลายคนทำตามหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วได้ค่าคอมมิชชั่นกันหลักหมื่นต่อวันเนี่ยเยอะแยะเต็ม TikTok ไปหมด ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับไป search ที่ช่องค้นหาของ TikTok ว่าหาเงินล้านง่ายๆนะครับจะมีรีวิวผลลัพธ์คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับแล้วแต่ละคนไม่ใช่ธรรมดาเลยครับมีรายได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้หลักหมื่นหลักแสนนะครับกันเยอะแยะเต็ม TikTok ไปหมดเลย และที่สำคัญมันทำได้จริงไม่มโนครับที่มันไม่มโน เพราะว่ามันเป็นแบบกดปุ่มตามจับมือทำมีวงตัวเลขให้คุณเห็นชัดเจนเลยครับว่ากดตรงไหนอย่างไร 1 2 3 4 5 เปิดหนังสือขึ้นนะครับเอามือถือคุณมาเทียบหน้าจอแล้วกดตามแบบนั้นเลยครับก็เลยบอกว่าทำได้จริงไม่มโนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้เบาๆสักวันละหมื่นสองหมื่นแบบที่เขาทำกันได้เต็ม TikTok ไปหมดนะครับให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้ครับความรู้ไม่มีคำว่าแพง ความไม่รู้ต่างหากครับที่โคตรจะแพงเลยนะครับกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์